เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา ทางมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ มสวท ได้จัดพิธีประกาศเกียรติคุณแก่บุคคลคุณภาพแห่งปี สองพันสิบหก เพื่อเป็นการยกย่องบุคคลที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิต และอุทิศตนทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติในด้านต่างๆ พร้อมกันนี้ยังจัดกิจกรรมประกาศเกียรติคุณบุคคลตัวอย่างภาคธุรกิจแห่งปี สองพันสิบหก เพื่อยกย่องเชิดชูบุคคลภาคธุรกิจที่เป็นตัวอย่างที่ดีในการประยุกต์ใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการทำงาน ทำประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมมอบทุนการศึกษา ทุนเยาวชนคุณภาพแห่งปี สองพันสิบหก ให้แก่นิสิตนักศึกษาที่มีความรู้ความสามารถด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในสาขาต่างๆ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรที่ได้ศึกษาและค้นคว้าเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของประเทศ ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ถนนวิภาวดีรังสิตโดยในปีนี้คุณสิทธิกรจิตปรีดากร รองประธานกรรมการบริษัทซีโบจำกัด และบริษัททรีวิวจำกัด ได้รับรางวัลบุคคลตัวอย่างในภาคธุรกิจของใช้ในครัวเรือนและสำนักงาน ซึ่งคุณสิทธิกรเผยว่ารู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้
ก็เนื่องจากบริษัทนะครับได้มีการพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็ค้นคว้าวิจัยเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับมาปรับปรุงอยู่เสมอนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่คิดว่าน่าจะได้รับรางวัลในครั้งนี้ เนื่องจากเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงที่เร็วนะครับ บริษัทก็ต้องมีการปรับตัวให้เร็ว แล้วก็ทันต่อเทคโนโลยีสมัยใหม่เสมอครับ ก็ทั้งเรื่องผลิตภัณฑ์ แล้วก็แนวคิดใหม่ๆที่น่าจะใส่เข้ามาในองค์กรด้วยครับ
นอกจากนี้ทางบริษัทยังได้น้อมนำหลักคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาปรับใช้ในการทำงานเพื่อพัฒนาองค์กรอีกด้วย
ทางบริษัทซีโบจำกัดและทรีวิวจำกัดขอน้อมรำลึกถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและจะนำไปพัฒนาธุรกิจของประเทศไทยให้เทียบเท่ากับระดับสากลต่อไปครับ